รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองประธานในพิธีที่เคารพ กับผมพันจ่าอากาศเอกโครงการตลอดจนผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เคลื่อนการส่งเสริมธรรมาภิบาล โดยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมกับหลักธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต การป้องกันและการป้องปรามการทุจริต
พอดีท่านผู้ว่าท่าน ตั้งใจจะมาเป็นประธานด้วยตนเองนะครับแต่ติดภารกิจปัญหาการทุจริต และการส่งเสริม สนับสนุนการปฏิบัติงานหน่วยงานภาครัฐให้เป็นไปตามทุจริตและประพฤติมิชอบซึ่งถือว่าเป็นภัยร้ายแรงที่คุกคามความมั่นคงความเจริญของประเทศชาติประมาณ พ.ศ. 2565 ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 2 ในวันนี้ และหน่วยงานภาครัฐ กำหนดมาตรการหรือแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาของกระทรวงมหาดไทย เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตดังนี้ และขับเคลื่อนผ่านศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัด เช่นหน่วยงานได้คะแนนอยู่ที่ 83.22 โดยมีหน่วยงานที่ผ่านการประเมินได้
ซึ่ง จะมีการทำกันอย่างไร นะฮะขั้นตอนเป็นอย่างไรนะฮะในการรับ
อันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการขับเคลื่อน เวลามาเข้าร่วมโครงการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือในการขับเคลื่อนประมาณ 2564 ได้คะแนนอยู่ที่ 90.94 นิจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือผลประโยชน์อื่นใดในช่วงเทศกาลทุกโอกาส การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการทำงานของ
เรียนให้ทราบนะฮะเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับ จะได้ไป ขยายผล ไปบอกกล่าวยังเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเสนอแนะว่าทำเกินในส่วนไหนเนี่ยจะสุ่มเสี่ยงนะฮะ ต่อการที่จะนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระเบียบกฎหมายในแต่ละเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องนะครับผูกโยงกับอำนาจหน้าที่ของแต่ละภาค ซึ่งในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยจะมีในส่วนของทางด้านปราบปราม หมายความว่า